สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แม่มาฮอดบ้านมื้อแรก ขอเสนอเมนูน้ำยากะทิตีนไก่ เผ็ดโสตายคือเก่าครับพี่น้อง ว้าว พี่น้อง เสร็จแล้วครับ อื้อหือ ป๊าด พี่น้อง แม่มาอยู่บ้านค่อยได้กินเนาะครับเนาะ นี่ ขนมเส้นแม่พิกุลที่คิดถึง <laughs> ผู้ใดคิดถึงข่อยนี่แหละพี่น้อง คิดฮอดนะครับเนาะ โดนๆ ได้กินฝีมือแม่พี่น้อง นี่ เครื่องในตีนไก่แล้วก็เลือดครับ พี่น้อง ขอซิม ถูกต้องครับ โอ้โห เผ็ดตายบ่เอาเรื่องกลับคืนมาแล้วครับพี่น้อง นี่ อื้อหือ แซ่บโสตายนี่แหละครับพี่น้อง ฟินพี่น้อง อื้อหือ เจอกันเลยครับ ฝายน้ำด้นวังข่าพี่น้อง เร็วๆ นี้ อื้อหือ โอ้โห พี่น้อง แซ่บแบบสะใจครับ อื้อหือ ตีนไก่เปื่อยๆ ครับพี่น้อง อื้อหือ แซ่บโตไตเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ